เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับแดน <coughs> วันนี้เราก็จะมาสุ่มเกม Dragon Ball Dokkan กันนะครับ ในเนื่องครบรอบ 7 ปีของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่เพชร อยู่ 1,300 นะครับ ก็ไปนั่งเล่นนั่งฟาร์มมานะครับ ใช้เวลาพอสมควร ก็จะได้เพชรขนาดนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราก็จะไปสุ่มกันครับ <coughs> เราก็จะมาสุ่มตู้ ทั้งตู้ God แล้วก็ตู้ GT นะครับ ไปนะครับ 50 เพชรครับ 1,300 เพชรจะได้หรือเปล่าครับ ต้องมาดูนะครับมาครับ คือตอนเก็บมันนานมาก แต่ตอนใช้มันเร็วมาก <coughs> ไม่รู้ว่าเสียงผมเบาหรือเปล่านะครับ อ้าว เปิดมาก็สีทองเลยครับจังหวะนี้ยังไง ปึ๊บรวมร่างกันแล้วปึ๊บอ้าวบูด้วย เฮ้ย ยังไงนี่ เอาละครับ ยังไงนี่ครับ เฮ้ย เปิดมาก็ LR เลยว่ะ เอาแล้ว ตัวอะไรวะ ตัวใหม่หรือเปล่า ออกง่ายไปหรือเปล่า คือยังไงเนี่ย ออกเร็วไปไหมอ่ะ แค่มัตติเดียวได้ มัตติเดียวได้ครับท่านผู้ชม ไม่รู้เสียงผมชัดหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามัตติเดียวได้ครับ โอ้โห 7 ปี แม่งออกง่ายกว่า 6 ปีอีกนะ ความคิดผมอะ เปิดมาก็ได้เลย What <coughs> แล้วครับ เปิดมาก็ได้เลยอะครับ เนี่ยครับ มัตติเดียวได้ โอ้โห เราจะสุ่มสลับกันไปครับ สุ่มตู้ GT แล้วเราก็จะไปสุ่มตู้ God แล้วก็มาสุ่ม GT ใหม่นะครับ อ้าว เฮ้ย เซนโอมา What เฮ้ย เชี่ย คำนี้ก็จะมีคำหยาบนะครับ เนื่องจากก็ตอนนี้ก็กำลังว่างอยู่พอดีครับ ก็เลยมาทำคลิป เอาเฮ้ย เซนโอโผล่อย่างนี้ยังไง What เชี่ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ปิดตู้แล้ว โอ้โห อย่างละมันติ สุดจริง <coughs> นี่ยังมีเพชรเหลืออีกตั้งเยอะเลยนะ คือมัตติเดียวออกเลยเหรอ 7 ปีจริงไหมเนี่ย ทำไมออกง่ายจัง ได้แล้วครับท่านผู้ชม What โคตรเร็ว โอ้โห โคตรเร็ว สุดยอดครับ เอาดีนี่ ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเร็วขนาดนี้ นี่หมดไปแค่100เพชรก็ได้ตัวใหม่2ตัวแล้ว เกินไป สุดจริงๆครับบอกตามตรง ไหนๆเพชรเราก็เหลือครับเราก็จะเปิดต่อนะ เพราะว่าก็ในแต่ละตู้ก็ยังมี LR ข้างตู้ที่ผมไม่มีนะ อ้าวบูกับซาตานมาครับจังหวะนี้ ตู้7ปีนี่มันดีกว่าตู้6ปีอีกนะ ไอตอน6ปีผมก็สุ่มนะแต่ผมสุ่มนิดเดียว อ้าว thank you Dragon Ball อ้าวแตก2ที มาละ LR ตัวอะไรเอ่ย สวย นี่ครับตัวที่ผมตามหา ตัวนี้ในเซิร์ฟ global มันเข้ากับทีมผมมากเลย global ผมอยู่เวลประมาณ200 280นะ ประมาณนั้น นานเล่นทีโอ้สงสัยรหัสนี้ไม่ได้เล่นนาน มันก็เลยได้ของดีเพียบ โอ้โห ได้อย่างไงได้หวังว่าคลิปนี้จะมีคนดู 1,300 เพชร จัดแบบคุ้มๆ เปิดมา ตู้ละตัว คือมัตติเดียวได้เนี่ยมันก็เวอร์แล้วจริงปะ คลิปนี้ก็จะเปิดประมาณ10นาทีแล้วครับ ก็แค่4นาทีตอนนี้คลิปผมมันก็ปาไปเกือบ500เมกละ ซึ่งมันกินพื้นที่มาก เราได้มัตติฟรีแล้วนะครับเราก็จะสุ่มอันนี้ต่อครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปครับตอนต้นคลิปก็คือเราจะสุ่มสลับกันไปสลับกันมานะครับ <coughs> ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้รับตัวใหม่ไวๆนะครับผมก็ได้มาแล้ว ตอนนี้ก็ผมก็จะมาสุ่มไล่เก็บ Instinct นะครับ นี่กระจกมันแตกบ่อยไปเปล่า เนี่ยตะกี้นี่ก็แตกตอนนี้ก็ไม่กระจกก็แตก มันต้องกระจกแตก2ครั้งครับมันถึงจะเรียกว่าดี แตก1ครั้งมันไม่ถือว่าการันตีหรอกครับ รอบฟรีครับรอบฟรี <coughs> รอบฟรีจะได้อะไร อ้าวบูกับซาตานมาว่ะอีกแล้ว สวยดี มายังไง ไม่แน่วิทย์อาจจะมาช่วยครับ สิ่งที่บ่งบอกการันตีก็มีหลายอย่าง ไม่มี เอฟเฟกต์อะไรครับนอกจากบูกับซาตานมาก็อาจจะมีอาข้างตู้ นี่ครับโกจิต้า ไม่เป็นไรปลดล็อกได้ <laughs> ปลดล็อกได้ครับ ล็อกได้นะครับสวย
โอ้โหพี่
ได้ LI แล้วครับ เราก็จะกลับไปเปิดตู้นึงนะครับ ดูกันว่าผมจะปลดล็อกตัวมันได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราได้ตัวซ้ำเราก็จะเอามาปลดล็อกได้ มาครับไอ้คลิปนี้ อ้าว สีทอง อย่า โอ้ LR ด้วยครับท่านผู้ชม เฮ้ย 7 ปีนี่มันได้ LR เยอะจริงนะครับ มันแบบ มันได้เวอร์อ่ะ มันได้ง่ายมากเลยนะ ยังไง LR ต่อไปตัวนี้จะเป็นตัวอะไร ดูสิ ได้เบจิต้านะครับ โอ้ ตัวนี้ ผมค่อนข้างไม่อยากได้นะ ผมขี้เกียจ ผมไม่ค่อยชอบไอ้ LR เบจิต้าตัวนี้เลยอ่ะ มันไม่ค่อยดีสำหรับผมนะ <coughs> ผมมีแล้วด้วยประเด็นคือมันมีแล้วไง แล้วมันก็ขี้เกียจปั้น โอเค ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ไปปลดเส้นทางได้ เรากลับมาสุ่มต่อนะครับ ตอนนี้ ผมต้องการ Instinct นะครับ แล้วก็เบจิต้าไอ้ร่าง EVO นะครับ อ้าว สีทองแล้ว เฮ้ย มันสีทองบ่อยมากเลยนะ พูดถึงอ่ะ ไอ้แบบ นี่ผมว่าเวล 213 นะ ก็ไม่ถือว่าเวลน้อยนะ แล้วก็ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ด้วยนะ คือเกมนี้ผมโหลดมาเล่นในช่วงเทศกาลนะครับ ก็นั่งฟาร์มตั้งแต่มอต้นแล้วครับ เกมนี้ ก็นั่งเล่นแต่มอต้น แต่ไม่ค่อยอยากทำ โอเคครับ <coughs> ได้เรียบร้อย สวยงาม มีปั้นหลายตัวแล้วครับ คุ้มกับที่ผมฟาร์มเพชรมา 1,300 คือไปไล่เล่นไอ้ด่านนั่นอะที่มันเป็นเลข1เลข2อะ แล้วก็เล่นพวกด่าน ทำ quest มันนะครับ ได้เยอะอยู่นะ แล้วบวกกับตอนโหลดกลับมาใช่ไหมครับ มันก็แจกเพชรอีก100 เกือบ200เพชรนะครับ ที่มันแจก คือมันแจกคุ้มมากเลยนะ <coughs> นะครับ เหลือเบจิต้าครับ มาฟาดเบจิต้าละ นี่เก็บหมดเลยครับเพชร <coughs> แม่งปาไป1จิกแล้วคลิป คือ อัดคลิปในโทรศัพท์เนี่ยมันต้องมีพื้นที่ที่เยอะมากเลยนะครับ จริงๆ แล้วแบบถ้าเราอัพโหลดใน YouTube มันก็จะช้ามากครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็เอาไปคู่กับทีมได้ แล้วแบบเราตัดเป็นส่วนๆไปดีกว่า มันจะได้ไม่เสียเวลา ชึบ 1,300 เพชร คุ้มๆไป โอเค ตัวนี้ไม่ได้ LR นะครับ แต่ก็ได้ตัวดีอยู่ เอามาเล่นกับทีม GT ได้ ผมเป็นพวกเน้นตัวเอกนะ คือไม่ค่อยเล่นทีมตัวร้ายอะ <coughs> อยู่วันนี้เนาะ ไปเลยครับจังหวะนี้ยังไง มาไม่น่าจะได้ครับตอนนี้ก็เริ่มกลับสู่ความเกลือแล้วนะ เอาเรื่องเบจิต้าตัวนี้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวดีๆนะ <coughs> แต่ก็ไป combo กับได้หลายทีม อยู่ที่ว่าเราจะจัดทีมแบบไหน ครับเราก็จะสลับไปอีกตู้หนึ่งนะครับ <coughs> ไปกันเลย วิทมานะครับไม่ใช่บิว ถ้าบิวกับวิทมาด้วยกันเนี่ยครับมันจะได้ของดีหรือว่าถ้าเห็นไอ ของโรเซเนี่ยก็ได้ของดีหรือถ้ามีเซนโอโผล่มาเนี่ยก็ได้ของดี หรือจะเป็นเบจิโต้บูมันก็จะการันตี LR ครับว่าคุณได้ LR 1ตัว ครับ <coughs> หลังจากที่ผมได้ตัวใหม่ ในการเปิดตู้แรกก็ได้เลย2ตู้ครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ น่าเหลือเชื่อมากเพราะว่าปกติผมไม่เคยเปิดได้อย่างนี้มาก่อนเลย ขนาดตอน5ปีในเซิร์ฟ global ผมก็เปิดไปแม่งกว่าจะออกแม่งโคตรนานเลยนะอันนี้แม่งออกเร็วมากเลยนะ7ปีเนี่ย <coughs> แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าในเดือนกรกฎาคมของ global เนี่ยผมจะเปิดได้แบบนี้หรือเปล่า เพราะแบบนี้แม่งโอ้โหเปิดปุ๊บได้ปั๊บคือแบบสุดจริงๆครับ <coughs> กลับสู่ความเกลือนะครับ <coughs> นี่ผมเปิดสลับกันไปกันมานะเนี่ย เรายังไม่ได้เบจิต้าเลยครับ เนี่ยครับเราได้โกจิต้ามาแล้ว1ตัวนะครับเพื่อมาปลดเส้นทาง นะครับปึ๊บปึ๊บ พูดถึงใน2ตัวนี้ 55% ก็แรงแล้วนะครับ ไปถึงซูเปอร์ไซยาที ซูเปอร์ไซยาทีก็แค่การันตีเฉยๆครับว่าได้ SSR ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันปรับใหม่อ่ะ เป็นแต่ก่อนมัน SSR จะออกยากมากเดี๋ยวนี้มันแบบสุ่ม <coughs> 50 เพชรมันต้องมี SSR นะไม่มีก็เป็นไปไม่ได้ครับจากไอ้ตู้พวกนี้นะ คราวนี้ไม่มีอะไรมาเลย ฟืบของฟรีครับ ก็ช่วยให้เราประหยัดเพชรไปได้มาก กระจกแตกครับ See you แผ่นแบนแผ่นแบนแผ่นแบน ก๊อตครับนี่ไงครับก๊อตหลังจากได้ตัวใหม่แล้วมันก็ไม่คิดจะออกซ้ำเลย <coughs> ตอนนี้ก็อยากได้เบจิต้านะครับเพื่อให้ผมสามารถเก็บครบ6ปีได้ ไอตัวนี้ก็เท่นะเบจิต้าอีโว ผมชอบเพลง OST มัน ตื้อดื้อดื้อใช่ป่าวะลองงี้ป่าวะ ไม่เอาครับ ตายครับสุ่มต่อ น่าจะเกลือครับเปิดแล้วเปิดอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องลุ้นครับ เพราะมันไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่าคุณจะได้ของดี ตอนนี้ก็ยังเหลือแบบชิวๆครับ700 700เพชร เหลือเยอะๆ เกือบ100เพชรก็ได้แล้วอ่ะ ปิดตู้เลยก็ว่าได้แต่ว่าถ้าเราได้ตัวซับมันก็จะเพิ่มความแรงของตัวละครเรา แรงขึ้นแรงขึ้น ถ้าเราปลดครบนะครับปลดล็อกเส้นทางมันครบมันก็จะแรง <coughs> คล้ายๆกับดราก้อนบอลลีเจนนะครับยิ่งเราได้ดาว ยิ่งเราได้ตัวซ้ำดาวมันก็ยิ่งเยอะตัวมันก็ยิ่งแรง โอ้โห หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ LR อีกเลย ต่อครับเปิดต่อจังหวะนี้ เฟิร์ส อ้าวเบจิต้าวิสยังไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับจังหวะนี้ ถ้าวิสกับมิวบิวมาด้วยกันเนี่ยครับได้เลย LR แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับกระจกจะแตกหรือไม่ กระจกไม่แตกนะครับ ก็ต้องหวังพึ่งนะครับว่าแม่งจะมีเฟกเอาหรือเปล่า ไม่มีอะไรครับก็เกลือไปอีกตามสเต็ป ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเปิด300หรือเปล่า300นี่ก็คือได้ LR 3ตัวนะครับ ผมก็เดี๋ยวเปิดตู้นี้ก่อนแล้วกัน <coughs> LR 3ตัวก็จริงแต่แบบว่ามันเป็นตัวเก่าๆครับมันจะมีแบบทุกตัวเลย LR อยู่ในนั้น ยกเว้นตัวใหม่2ตัวนี้ จื้อดื้อ ว่าเราเก็บ เพชรไปปลดล็อกเส้นทางดีกว่า ชึบชึบ เกลือไปดี ครับ เช็คหน่อยนี้ในตู้นี้มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย นี่ครับมีเบจิต้า มีโกคู GT โกเบ GT แล้วก็มีอันนี้นะครับโกคู เบจิต้านี้เบจิโต้ ก็พวกนี้นะครับ ก็มีครบรอบอันนี้อาจจะครบรอบ4ปีหรือ3ปีนี่แหละ เฮ้ยสุ่มผิดปะวะไม่น่าผิดหรอก ผมว่าผมสลับอยู่นะ อีกแล้ว <coughs> สีลุงมันก็แค่การันตีแหละ SSR นี่แบบดีขึ้นมานิดนึง <coughs> สำหรับความคิดผมนะ ชึบชึบนี่ไงได้ไอ อะไรวะตัวอะไรวะโอเมก้าเชลลอนข้างตู้นะครับ ซึ่งผมไม่ใช้อยู่แล้ว ผมไม่ใช้อยู่แล้ว ตัวข้างตู้ที่ไม่ใช่ LR ผมไม่ใช้อยู่แล้วผมไม่ค่อยเล่นทีมพวกตัวร้ายอยู่แล้ว เน้นทีมแต่แบบตัวเอกทั้งนั้น เบจิต้าโกคูบ้างอ้าวฟิวชั่นครับจังหวะนี้ตู้มเอาบูด้วยเอาแล้ว เหมือนตู้นี้จะได้ LR มากกว่าตู้นั้นนะ ไปตัวอะไรวะ เกสยาแมน อาจจะเป็นไอ้บูก็ได้ครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวนั้น นี่ไง ไอ้ตู้นี้มีเบจิโต้บูด้วยครับ ถือว่าดีนะ ปลดล็อกเส้นทางได้ ก็สวยครับ ปลดล็อกได้ โอเค thank you ครับ thank you หลายๆ <coughs> สุ่มต่อ โอ้โห หมดอย่างไวอะเพชร ยังเบจิต้ายังไม่ออกเลยนะครับ อีกละ สีลงอีกแล้วครับ เบจิต้าอีโวยังไม่ออกนะ โอ้อยากได้ตัวปลดล็อกเส้นมากเลยอะ นี่ 1,300 เลยนะ อ้าว แตก2ครั้งครับ LR โผล่แน่นอน โกเบ GT หรือเปล่า เจอแตก2ครั้งเหมือนจะได้ LR 1ตัว แต่ไม่รู้นะว่าตัวอะไร ใช่หรือเปล่าวะ เอ้ย ได้แล้วครับ อย่างที่ผมบอกกระจกแตก2ครั้งได้ LR เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย มันโกคูอะไรวะ ทำไมโปรไฟล์มันเท่จัง ล็อกไว้ ล็อกไว้ ไอตัวนี้มันโกคูอะไร ที่แปลงซูเปอร์ไซยาจีเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ โอ้ นึกว่าอะไร ได้ โกคูธรรมดานี่หว่า อันนี้ผมยังไม่ได้ฟีเซอร์นะ ไม่ต้องออก เอาหน้าตู้มาอีกตัวเนี่ย ตัวใหม่นี่ อีกหนึ่งตัว คุ้มเลย นี่มันตีแซดนี่หว่า อ้าว สีทองมาครับ จังหวะนี้ ปื้ม เอาเป็นเบจิโต้ ซูเปอร์ไซยาเบจิโต้นะครับ ไม่ใช่เบจิโต้บูนะ แต่เหมือนสีทองก็เหมือนจะการันตี LR นะ ไอ้คำสีทองอะ เอามาปลดล็อกเส้นทางได้สัก ทางหนึ่งก็ดีนะ 69% อ่ะ ไอ้ที่กูพูด เพิ่งพูดฟีเซอร์ไปเลยครับ แม่งออกเลย ชึบ ชึบ โอ้ โกเทน GT นะครับ สุดท้ายมันก็ออกครับ ชึบ เหลือ 400 แล้วนะครับ ผมว่าผมไปสุ่ม 300 ได้ดีกว่า มันจะได้แบบ ได้ LR เพิ่ม หรือจะสุ่มตู้นี้ดีวะ ลังเลครับ ลังเลใจละ รวมล่างเปล่า ไม่รวมเนาะ บีต้ามา โอ้โห ยังไงครับ โอ้ ไม่มีอะไรเลย น่าจะเกลือแล้วแหละ โอเคครับ นี่ครับ400ไปสุ่มต่อ บอกเลยว่ามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดสำหรับตู้7ปีนะเพราะแม่งโอ้โห ผมไม่รู้ว่ามันไม่มีตู้ไหนคุ้มกว่านี้อีกแล้วอะ ถ้าผมสุ่ม300มันก็หมดเลยปะล่ะเนาะ แล้วแบบมันอาจจะได้ LR ตัวเก่าๆอ่ะ แบบเก่าเกินอ่ะ เชฟผมก็ยังเหลือด่านเก็บเพชรอีกเยอะนะครับถ้าเราเล่นทำภารกิจมัน มันก็แบบเก็บได้เรื่อยๆอ่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเก็บหรือเปล่า ไอ้ยา โอ้โหคิดละจิกละจังหวะเนี้ย นะครับเรากลับมาสุ่มครับผมว่าผมสุ่ม2ตู้นี้ดีกว่า อย่างน้อยยังได้ปลดเส้นทาง5เบจิต้ามาแล้ว เอ้า มาว่ะผมมาอยู่ number one ไหนคือที่หนึ่ง มาอยู่ number one ครับจังหวะนี้มันต้องมี LR ว่ะคำพูดนี้ นั่นไง นั่นไงผมบอกแล้ว โอวาอยู่ number one มันต้องมี LR คลิปนี้ก็ปะปนไปด้วยคำหยาบและ คำที่สุภาพ เราได้ตัวซ้ำแล้วครับ คุ้มไปแล้วจังหวะเนี้ยจัดไป คือแบบซ้ำ100%ได้ยิ่งดี ไปครับผมไม่เปิดละไอ้ตู้300เปิดแต่ตู้นี้แหละ คือแบบอย่างน้อยก็ปลดล็อกเส้นทาง คาเมไปครับจังหวะนี้ เฮ้ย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 นานนานนานอย่างนี้มีเฮครับพลังขึ้นเต่านานเนี่ย มันต้องการันตี LR เพราะว่าถ้าเป็นธรรมดามันจะไม่นานนั่นไงมันการันตี อย่างที่ผมพูดไว้ มันการันตีจริงๆด้วยครับท่านผู้ชม ปลดล็อกเส้นทางไอ้นั่นได้ละ Instinct อะ อ้าว2ตัว LR 2ตัวเฮ้ย เฮ้ยโหดจังวะ เฮ้ย LR 2ตัว ไม่มีอะไร จะคุ้มกว่านี้อีกแล้ว นะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยนะถ้าผู้เล่นใหม่สร้างมาเล่นน่ะผมว่าน่าจะได้ดีกว่าผมแน่นอน ที่ LR 2ตัวครั้งแรกนะครับที่มันออกอย่างนี้น่ะสำหรับผมนะ เฮ้ยไม่ก็เคยมีอยู่ครับตอนเซิร์ฟ global ไอ้ร่างโกคู Instinct ร่างธรรมดา โอ้โหคือแบบ LR แบบมาแบบจัดจ้านครับ เต็มที่ เดี๋ยวก็รอไปตัดต่อคลิป ไปครับสุ่มต่อครับจังหวะนี้ เราก็ใกล้จะหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพชรเรา โอ้ดูเหมือนเราจะเกลือแล้วครับ ก็มีเกลือบ้างมี LR บ้างนะครับ ซุปเปอร์ไซยาทีครับ ไม่ก็อย่างที่ผมบอกครับซุปเปอร์ไซยาทีมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ก็แค่ได้ SSR ธรรมดา นี่เห็นไหม SSR ธรรมดา ก็อย่างที่เรารู้ครับว่าทุกตัวมันสามารถอันนี้ได้ <coughs> มันอยู่ที่ทีมครับถ้าเราจัดทีมที่มันเข้ากับตัวนี้มากมันก็แรง นึกว่าจะไม่มีใครมาช่วยแล้ว คือผมปลดล็อก69ได้2ตัวเลยนะตัวใหม่ จะเรียกว่าคุ้มหรือเปล่าก็น่าจะคุ้มแหละเพราะบางคนที่กลุ่มดราก้อนบอลผมก็เห็นในคอมเมนต์นี่ว่าเปิด 2,000 เพชรก็ไม่ได้อะมันจะน่าจะเป็นเรื่องจริงครับ หรือบางช่องที่เปิดก็อาจจะไม่ได้ช่องผมก็ไม่ได้ดังมากนะ แล้วก็ผมเปิดอย่างเดียวอะ โอเคไปครับกลับไปเปิด0เพชรครับนี่เราเปิดแต่2ตู้นี้นะเนี่ย จริงผมมีความตั้งใจว่าเฮ้ยกะจะเอาไปเปิดไอ้ตู้300เพชรแต่ผมเปลี่ยนใจนะเปิด2ตู้นี้ดีกว่า แต่ เปิดตู้เก่ามันอาจจะได้แบบโอ้โหตัวโบราณอะคือแบบ LR ยุคแรกอะ แบบเราได้ยุคแรกมามันแบบเฮ้ยมีอารมณ์อยากเล่นเหรอวะถ้าเราไม่ได้ตัวใหม่อะวะ แบบยิ่งครบรอบ7ปีด้วยมันก็จะจัดเต็มที่นะ7ปี ก็ ไม่เสียเปล่าครับกับ ที่นั่งฟาร์มมานะ ก็ไปเล่นพวกด่านมังกรบ้างไอ้ด่านไอ้นั่นอะไอ้รัดน่ะ ใช่ปะวะมันชื่อด่านรัดปะวะ ปึ๊บยิงครับยิง จังหวะนี้ ผม ซุปเปอร์ระยะทีอีกแล้วครับ ถ้ากระจกแตก2ครั้งก็อาจจะได้ตัวดี ได้ R ได้แหละ ปึ๊บยังไม่ออกเลยนะไอโกเบซูเปอร์เบจิโต้อะ ตอนนี้เราก็เหลืออยู่100เพชรนะครับนี่คือ100เพชรสุดท้าย ซึ่งผมคงไม่เก็บเพชรอีกแล้วเพราะว่าได้ตรงตามที่ผมอยากได้แล้ว นะครับจังหวะนี้ ยิงไป ฟืบ ปูม ไม่มีอะไรอีกแล้วเกลือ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  เกลือจริงๆไม่มีอะไรผสม ก็รอตัวเกมเขาแจกเพชรอีกนะครับ ช่วง7ปีเดี๋ยวมันก็แจกเรื่อยๆแหละครับ ให้แชร์คลิปบ้างให้ทำอะไร แล้วแต่ จากทางตัวเกมครับอ้าว สีลุ้งขึ้นยังไง จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เรา เปอร์เซียทู ตึม โอ้โห ทั้งไอตัวนี้มันโหดแล้ววะ สุ่มตู้นั้นก็ได้ น่าจะโหดถ้าเราใส่ในทีมเบจิต้าละมั้ง เออ เข้าใจทำนี่ใน ตรงนี้น่าจะไลฟ์สด พอไลฟ์สดมันไม่กินพื้นที่ได้เบจิโต้ เบจิโต้ตัวอะไรวะเนี่ย เรียกตัวแบบ โคตรเก่าอ่ะ ไหนดูเบจิต้าไอ้ไหนดูทั้งดิ โอ้น่าจะเป็นทั้งในช่วงเดอะมูฟวี่ครับ เปิบหมดไปแล้วนะครับ 1,300 เราก็รับครับได้มา260นะ ถ้าเราเก็บอันนี้ครบ500เราก็ไปแลกตัวได้นะ นี่ครับผมก็มีอยู่692เนี่ยก็แลกได้นะ คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะแลกอะไรดี เก็บไว้ก่อนดีกว่า ไปดูตัวที่เราได้ดีกว่าครับมันกดตรงไหนวะ ตรงนี้ละมั้ง นี่นะนิวแล้วก็เลือก SSR นี่ครับตัวที่เราได้มานะครับ ถือว่าแบบเยอะมากนะ ก็ปิดตู้ไปเลยนะครับนี่ครับ2ตัวนี้ครับนี่นะครับ1ตัวแล้วนี่นะครับอีก1ตัว ปิดตู้กันไปในเลยทีเดียว นี่ครับตัวที่เราได้มาจากการสุ่มไปทั้งหมด 1,300 เพชรนะครับ แล้วก็เป็นวันช่วงตรุษจีนด้วยนะมันเลยการันตีเยอะละมั้ง <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ลืมกดติดตามให้บ้างก็ดีนะครับ ถ้าว่างๆก็อาจจะมาทำคลิปนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่อารมณ์ไปแล้วครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ